สินค้าของ Voice Plaza นะครับมีผู้ชมได้เลือกเข้าไปซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่ไปติดตามอาจารย์ศิโรตม์ในโอวิวสัญจรนะฮะที่ลำปางกับที่ เชียงใหม่นะฮะ2 จังหวัดนะครับ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วบอกว่าเฮ้ยอยากได้ตัวนั้นตัวนี้แล้วแบบยังไม่ได้ไง
ครับ
เนื่องจากของหมดก่อนเข้าไปดูได้ที่ shop.voicetv.co.th นะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่น4 เซตที่เห็นหน้าจอณขณะนี้นะครับแล้วก็ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้นะฮะมาที่ผลโพลของ WakeUpThailand กันหน่อยนะครับ เอาเป็นโพลวันนี้ก่อนดีกว่านะ
ครับ
โพลของวันนี้นะครับถามผู้ชมแบบนี้ว่าคุณคิดอย่างไรกับผลสำรวจซูเปอร์โพลที่ระบุว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้สเปคนายกเป็นคนใหม่เนี่ยนะฮะเป็นชายสูงวัยไม่โกงเด็ดขาด มีตัวเลือก2ตัวนะฮะคนไทยส่วนใหญ่อยากจะได้แบบนั้นจริงๆก็เป็นได้หรือมันขัดต่อโลกแห่งความเป็นจริงไปสำรวจที่ไหนมานึกว่าโฆษณาประกันผู้สูงอายุ
<coughs> มันอยู่ที่ว่าคนที่เขาตอบเนี่ยเขาใช้โซเชียลอยู่แล้วเพื่อนๆเป็นใครบ้างไง ใช่ไหมคือบางทีแต่ละคนก็อยู่ในโลกของตนเองนะจะมีเพื่อนซึ่ง
อยู่ในกลุ่มไลน์ไหน
feedback ออกมาไม่เหมือนกัน
นี่ฝากเลยถ้าคุณผู้ชมแบบว่าอยากจะส่งโพลนี้ไปให้เพื่อนอ่ะ สแกน QR code ส่งไปในกลุ่มไลน์ต่างๆเลยมาช่วยกันตอบหน่อย
อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันว่าถ้าจะออกจากไอสถานการณ์ตอนนี้เราจะไปสู่สถานการณ์ที่ผู้นำคนต่อไปเป็นแบบไหน
ไม่แต่คือผมก็ยังตะขิดตะกิดแบบ ชายสูงวัยมันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะ สำหรับผมนะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นคุณสมบัติที่ดียังไงเหรอ
ใช่คุณชูวัฒน์เป็นมนุษย์อินเตอร์ ผมเป็นมนุษย์โบราณ
อ๋อเหรอ
มนุษย์โบราณเนี่ยชายสูงวัยประสบการณ์สูงเนี่ยย่อมดีกว่าบุคลากรทางการเมืองซึ่งเป็นรุ่นทายาท
คือเชื่อใจใช่ไหมคุณปื้มเวลาจะทำอะไร
ในทุกประเทศเนี่ยเขาอยากได้คนรุ่นใหม่ที่ก้าวทันโลก
ใช่ใช่
ทั้งนั้นน่ะ
ครับครับ
มันกลายเป็นคุณสมบัติที่ดีได้ยังไงชายสูงวัยเนี่ย
คือประสบการณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถ มีความสำคัญกว่า vision กว่า vision visionary สู้ experience ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ผมแค่ไม่ใช่บางคนเขามองอย่างนั้นจริงๆไม่ผมคิดว่า
ซึ่ง เป็นมายาคติ หรือว่าคนไทยมองอย่างนี้จริงๆเหรอเป็นเรื่องชายสูงวัยเหรอ
บังเอิญเนี่ยตอนนี้แคนดิเดตนายกฝ่ายค้านเขายังไม่ได้ประกาศออกมาไงแล้วสื่อก็เขียนกันว่าเหมือนกับจะเป็นแค่มีแค่
ครับ อ่า
คุณอุ๊งอิ๊ง
อ่า
แล้วก็คุณพิธา
อืม
มันเลยทำให้โพลเนี่ยชงคำถามแบบนี้ได้
ครับครับ
เข้าใจผมว่าคือฝ่ายค้านอาจจะมี
อ่าอ่าอ่า
เข้าใจผมว่าใช่มันเป็นมองเรื่องโจทย์การเมืองไง
มากกว่านี้ก็ได้
อ่าอ่า
แต่คุณสมบัติชายสูงวัยมันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับผมมันทำไมก็ถึงคนไทยถึงมันก็ยังขัดอยู่อ่ะสำหรับผมมันยังขัดอยู่
ใช่ ครับครับ
นะ
ขัดธรรมชาติมากผมรู้สึกว่า
แต่สูงวัยแล้วเต็มไปด้วยประสบการณ์ล่ะ
อ๋อ
ไม่มีมัน
หาคำอธิบายไม่ได้
เดี๋ยวต้องหา เดี๋ยว
เรารู้ว่าเวลาเราอายุมากขึ้นเรา
อ่า
ครับ
รู้ว่าความฉับไวความคิดความคมอ่ะมันไม่มี
อ่า
ครับ
มันมีเหลือแต่เอื้อประโยชน์พวกพ้องมี
ใช่
connection อย่างเดียวที่มันติดตัวเรามา
ครับ ครับ
ประสบการณ์มาพร้อม connection นะฮะสรุป
ฮะ
WakeUpThailand Poll เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับถามว่าคุณคิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้เนี่ยจะเป็นการสะสมแต้มเพิ่มคะแนนแลนสไลด์ให้กับพรรคฝ่ายค้านในการเลือกตั้งรอบหน้าหรือไม่นะครับ 89% บอกว่าได้นะเพราะว่าหลักฐานมันคาตาอยู่แล้วก็คือ รอไปการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยนะครับผลในครั้งนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว
สะสมแต้มให้กับฝ่ายค้านในการเลือกตั้งรอบหน้า
แบบแลนสไลด์ด้วย
แต่ว่าอย่างไรก็ดีคือสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเขายังอยู่หลังจากการเลือกตั้งรอบหน้า
ใช่
เขาจะโผล่มาโหวตไว้วางใจ
ครับ
นายกคนต่อไปในการโหวตนายกด้วย เขาแค่ไม่อยู่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับครับแลนสไลด์เนี่ยเหมือนกับว่าจะถูกสกัดโดยสูตรคำนวณนะฮะ ทำไปทำมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยหรือว่าจะแลนสไลด์ได้หรือว่าจะมีระบบการเลือกตั้งแบบใหม่ที่เราไม่คิดกันมาก่อนเพราะว่าอยู่ๆก็มีข่าวมาบอกว่า พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเนี่ยมีการพูดถึงหารร้อยแล้ว
ครับ
ครับอยากจะกลับไป
หลังจากที่หาร 500ผ่านไปใช่ใช่
ก็เป็นการคำนวณของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเองซึ่งเขาก็มีประสบการณ์ในการอยู่มาหลายพรรคการเมืองเป็นรัฐมนตรีหลายสมัย
ครับ อ่า
เคยอยู่พรรคใหญ่พรรคใหญ่พรรคขนาดกลางมาแล้วคุณสมศักดิ์เองซึ่งก็อยู่พลังประชารัฐเนี่ยเขาก็เตือนว่าสูตรหาร500เนี่ยมีปัญหา
อืมอืม
แล้วเขาก็ลองคิดคำนวณเองดูว่าในที่สุดแล้วเขายกตัวอย่างอย่างกรณีของถ้าเป็นพรรคขนาดกลางเนี่ย
อืม ครับ อืม
อาจจะไม่ได้สสบัญชีรายชื่อเลยด้วยซ้ำที่เป็น
อืม
พรรคขนาดกลางที่ได้สสเขตเยอะๆนะ
อืม
คือไม่ใช่พรรคจิ๋วซึ่งไม่ได้สสเขตเลยอ่ะ
ครับ
พวกนั้นเขาได้ประโยชน์จากหาร500อยู่แล้ว
อ่า
แต่คุณสมศักดิ์เขากำลังเตือนว่าพรรคอื่นๆเนี่ย
อืม
ซึ่งไม่ใช่พรรคฝ่ายค้านหลักอย่างเพื่อไทยเนี่ย
อืม
อย่าไปคิด
ครับ
ว่าคุณจะได้สสบัญชีรายชื่อ
อืม
ยกตัวอย่างอย่างคุณสมศักดิ์เขาเป็นสสบัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐเนี่ย
อืมอืม
เขาอาจจะไม่ได้เข้าสภาก็ได้นะ
อ่า
บิ๊กของพลังประชารัฐที่ไม่ได้เป็นสสเขตเนี่ยเผลอๆอดเข้าสภานะถ้าใช้สูตรนี้เนี่ย
อ่าฮะ อ่า อ่าจะได้
ครับ
งั้นเขาคำนวณเองจากประสบการณ์ด้วย
คะแนนเยอะ ครับครับ
คือคราวนี้มันจะมากกว่าการเลือก
จากคณิตศาสตร์
อืม
ตั้งแบบคราวที่แล้ว
ครับ
เพราะว่าสัดส่วนคะแนนของปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมันจะถูกทอนลงไป
อืมอืม
ใช่ไหมฮะเนื่องจากบัตร2ใบเนี่ยมันจะถูกทอนลงไปด้วยการที่จะมีพรรคที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อสำหรับเอาปาร์ตี้ลิสต์โดยเฉพาะ
อืม อืม
เมื่อมันจะถูกทอนลงไปเนี่ยไอ้พรรคภูมิใจไทยที่เคยได้ปาร์ตี้ลิสต์พลังประชารัฐที่เคยได้ปาร์ตี้ลิสต์หรือประชาธิปัตย์ที่เคยได้ปาร์ตี้ลิสต์จะไม่ได้เลย
อืม อ่าครับ
เมื่อหักลบกันไปแล้วเพราะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาคงคิดเขาก็คิดหนักอะ
อืม อ่า
ว่าจะเอายังไง
เพราะหลายคนพวกนี้เขาเป็นระดับปาร์ตี้ลิสต์แล้วนะที่คอมเมนต์กันเนี่ยเขาก็รู้ว่าถึงเวลาเผลอๆตัวเขาเองได้รับผลกระทบด้วย
อ่า อืมอืม
ใช่แล้วจริงๆเอาเข้าจริงๆเนี่ยการมีปาร์ตี้ลิสต์มันจัดสรรมันพูดง่ายมัน คลี่คลายความขัดแย้งในการจัดการ
อืมอืม
ในพรรคได้เช่นคนนี้เนี่ยมันในเขตไม่ลงตัวคุณก็เอามาแขวนไว้ที่ปาร์ตี้ลิสต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้
ครับ อืม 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 อืมครับ
มันมีโอกาสที่จะหลุดกันหมด
ใช่ใช่นะคุณนิกรจำนงสสบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนาในฐานะกรรมาธิการนะครับที่พิจารณา กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้ง2ฉบับเนี่ยบอกว่ามั่นใจนะว่าสูตรหาร500มันขัดรัฐธรรมนูญหากจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญต้องให้ผ่านวาระ3ไปก่อนนะครับแล้วก็ส่งร่างให้กกต.ส่งความเห็นกลับมายังสภาอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของไทม์ไลน์ของร่างกฎหมายลูกว่าจะเสร็จหรือว่าคาดกันว่าจะบังคับใช้เมื่อไหร่เพราะว่ายังต้องหาทางออก ยังไม่ได้นะ
ครับคุณไพบูลย์นิติตะวันอีกคนหนึ่งก็เตือนเหมือนกันซึ่งแต่ละคนพวกนี้เขาพูดในสภา
ใช่พูดหมดแล้วนะ
แรงๆทั้งนั้นนะฮะ คุณไพบูลย์นิติตะวัน เขาบอกถึงเรื่องนี้ว่าขั้นตอนต่อไปประธานรัฐสภาต้องส่งร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาแล้วให้ความเห็น ว่ามีข้อความใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือ มีปัญหาต่อการปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งกกต.ควรทำความเห็นส่งให้สภาภายใน10วัน
อืม
เบื้องต้นเชื่อว่ากกต.จะพิจารณาในประเด็นสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่ใช้จำนวน100คน
อืม
หาค่าเฉลี่ยต่อสสบัญชีรายชื่อและยืนยันหลักการที่เสนอไว้ตั้งแต่แรกที่ทำเนื้อหาเสนอต่อครม.
อืม
ซึ่งเป็นเนื้อหาที่กรรมาธิการเสียงข้างมากเห็นชอบด้วยนี่สำคัญนะฮะ
อืมอืม
คุณไพบูลย์เขาบอกว่าเมื่อกกต.ยืนยันเนื้อหารัฐสภามีหน้าที่ต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน30วันว่าจะแก้ไขตามสิ่งที่กกต.ให้ความเห็นหรือยืนยันสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อด้วยจำนวน500คนหาค่าเฉลี่ยโดยใช้เสียงข้างมากไพบูลย์บอกว่าเชื่อว่ารัฐสภาจะเปลี่ยนตามที่กกต.เสนอความเห็นเพราะเป็นมิติทางกฎหมาย จากนั้นรัฐสภาจะส่งเนื้อหาไปยังนายกเพื่อดำเนินการในขั้นต่อไปทั้งนี้รัฐธรรมนูญกำหนดให้นายกมีเวลารอไว้5วันก่อนทูลเกล้าร่างกฎหมายโดยช่วงเวลาดังกล่าวสมาชิกรัฐสภาสามารถเข้าชื่อเพื่อยื่นร่างส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความได้ คุณไพบูลย์เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามในการยื่นศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยตนได้เตรียมดำเนินการไว้แล้วเบื้องต้นมีเอกสารประกอบคำร้องต่อศาลประมาณ 1,000 หน้า รัฐสภาโหวตวาระ3แล้วเสร็จในวันที่ 26 กรกฎาคมดังนั้นส่งให้กกต.ดำเนินการคาดว่าเป็นต้นเดือนสิงหา หากไม่มีประเด็นปัญหาที่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยตามคำร้องคาดว่าร่างกฎหมายดังกล่าวจะประกาศใช้ได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนสิ่งที่ต้องรอคือกกต.เขาจะทำตามที่คุณไพบูลย์เขาได้ทำนายหรือเปล่ากกต.จะท้วงติงมาแล้วก็ให้แก้กลับไปเป็น100หรือไม่
อืม อืม
แล้วถ้ากกต.ท้วงติงอย่างนั้นสภาถ้าสภา
ยืนยัน
ยืนยันหรือแก้ไขตรงนั้นก็จะถือว่าไป
ยังไงก็ถึงศาลรัฐธรรมนูญ
อ่า
แต่ว่าสภาแต่จริงๆแล้วมันไม่ต้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้นะถ้าสภาเขายอมแก้ไขตามกกต.ท้วงติงมา
ครับ
ก็ส่วนที่หาร500ก็อาจจะ ไปท้วงศาลรัฐธรรมนูญไง
อ่า
ยกเว้นผู้ใหญ่สั่งมาให้กับหลังหารอีกรอบหนึ่ง
ให้เงียบ
นะฮะแต่ว่าการกลับไปกลับมาแบบนี้มันยิ่งทำให้เกิดเขาเรียกว่าตอนนี้มีการพูดถึงว่า deadlock ทางการเมืองอะไรต่างๆทำให้การเลือกตั้งมันอาจจะยืดออกไปแล้วมีการพูดถึงว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับไปรูปแบบเดิมเลยพี่ชูวัฒน์ก็คือว่าเมื่อปี 62 ใช่ไหมบัตรใบเดียว สัดส่วนสสเนี่ย350 250เหมือนเดิมทุกอย่าง
คือถ้าอันนั้นคือต้องแก้รัฐธรรมนูญฮะ
อ่า
อันนั้นคือต้องแก้รัฐธรรมนูญยังไงก่อนจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคุณต้องให้ตัวกฎหมายตัวนี้ตกไปซะก่อนถ้าตกไปปุ๊บ
อ่า ฮะ
อาจจะมีคนเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญกลับไปเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียว
อืม
อ๋อ
อืมฮะ
ทีนี้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะใช้สวด้วย
ครับ
ต้องใช้เสียงสสฝ่ายค้านด้วย
อ่า
อ่า
1 ใน 10 หรือ1 ใน 5 เนี่ย
ครับ
1 ใน 10 มั้งใช่ไหม
อืม
อ่า
อืม
ที่ต้องโหวตด้วย
อ่า
คือคุณต้องมีฝ่ายค้านที่ไม่มีคนที่เป็นรัฐมนตรี
อ่า
ด้วยเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ตัวเนี้ย ถามว่าถึงไหม
เออ
งั้นแก้รัฐธรรมนูญให้มันกลับไปให้มันไม่ขัดกับสูตรหาร500
กลับไปใบเดียวเลย
อ่า
ถ้าอย่างแต่ว่าวิธีการแก้ไขแบบนั้นเนี่ยมันก็จะใช้เวลาอีกเสียเวลาอีก
ครับ
ใช่
เสียเวลาเสียกระบวนการอีกเพื่อที่จะเพราะว่าบังเอิญกลัวแพ้เลือกตั้ง
แต่ก็เป็นไปได้ไงใช่ไหม
แต่ว่าเท่าที่ตอนนี้ผมจับกระแสดูที่เขาทำนายกันก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะยอม ใช้วิธีให้กกตเนี่ย ท้วงติงแทนจะได้ไม่เสียฟอร์มแล้วเดี๋ยวจะแก้ตามกกตไงจะได้
อืม อืม
ครับ
คือจริงๆควรจะฟังสมศักดิ์นิกรแล้วก็
ตั้งแต่ต้นแล้ว
อืมอืมครับเขาก็ยืนยันมาตั้งแต่ต้นเนาะ
ไพบูลย์นะเพราะว่า คุณฟัง คือนานทีนะมันจะมีคนที่หลากหลายขนาดนี้เห็นตรงกันนะ
อืม <laughs> ใช่ใช่
คือคุณเข้าใจกันนะคือมันไม่
ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
อ่าอ่า
มีแต่คนที่ฟังแบบผู้ใหญ่สั่งมาแล้วแบบว่าไม่กล้าขัดคำสั่งอ่ะ
คือ
ที่เข้าใจผมป่ะ
เรื่องนี้มันต้องไม่รู้ต้องด่าประชาธิปัตย์
คือนา นทีปีขนนะคุณมีไพบูลย์นิติตะวันสมศักดิ์เทพสุทินนิกรจำนงอย่างเงี้ยและพิธีกรรายการช่องต่างๆเนี่ย
แล้วเห็นด้วยกับเพื่อไทย
ผมไม่เห็นมีใครเห็นขัดกันเลยมีแต่พรรคจิ๋วที่กลัวสูญพันธุ์
อ่าอ่า
ซึ่งก็ช่างมาเถอะก็สูญพันธุ์ก็แล้วดีไม่มีพรรคจิ๋วเนี่ยดู
ยังไงก็ต้องสูญพันธุ์
คือมันไม่มีประโยชน์ไงประเทศนี้มีพรรคจิ๋วแล้วมันเป็นเหมือนในเยอรมันไหมล่ะ
อืมอืมอืม
คือมัน เพราะฉะนั้นไอ้สูตรเนี้ยมันคือแบบ ก็เอาให้มันจบๆคุณจะรักษาฟอร์มก็ได้ให้กกตไปวิ่งไปล็อบบี้กกตให้กกตแทงเรื่องมาคุณจะได้แก้ตามกกตจะได้ไม่เสียฟอร์มก็ได้
อืม อืมอืมฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่รู้สิคืออยู่ที่นายกด้วย
ทีนี้คือมันก็เป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเขายอมให้หาร500เพราะว่าพรรคจิ๋วเนี่ยกดดัน
ครับ
อันเนื่องมาจากอภิปรายไม่ไว้วางใจไง
เมื่อได้แล้ว
เมื่อได้แล้ว
คืออันนี้คือคิดแบบอันนี้แบบทุเรศทุเรศเลยนะ
ทุเรศเลย
ก็คือว่าพรรคจิ๋วปฏิบัติหน้าที่แล้วแล้วเดี๋ยวก็ให้กกตแทงเรื่องมาว่า
เขาใช้กระบวนการ
อ่า
สูตร500ใช้ไม่ได้
อ่า
แล้วเดี๋ยวสภาก็จะแก้กลับไปเป็น 100แล้วพรรคจิ๋วก็กลับบ้านรอบหน้าก็ดี
อืม
ก็
จริงๆนะฮะพรรคจิ๋วเนี่ยพูดจริงนะทำใจเถอะ
ครับ
ต่อให้แก้เป็นหาร500หรือหาร100คุณก็ไม่ได้กลับมา
อืมฮะ
สัดส่วนการคำนวณมันไม่ได้หาร500แบบเดิม
ใช่
เชื่อเถอะว่ามันจะไม่ได้หาร 70,000 หรือ 80,000 แต่มันจะไปหาร 140,000 เพราะสัดส่วนมันจะต้องทอนกันไป
อืม ครับ
แล้วตัวปาร์ตี้ลิสต์มันเหลือแค่100เดียว
อืม
เพราะนั้นเดิมมันมี150คุณยังพอเบียดได้ไอ้100อ่ะคุณเบียดไม่ได้แล้ว
อืม อืม อืม
ทำใจเถอะไปหาพรรคใหม่เถอะ
ครับอืม
ไปหาพรรคอยู่ไปขอเป็นปาร์ตี้ลิสต์พรรคอื่นพรรคใดพรรคหนึ่งก็ได้
อ่าฮะแต่ดูแล้วมัน
อย่าเอาบ้านเมืองมาปู้ยี่ปู้ยำอย่างนี้เลย
ครับ มันปู้ยี่ปู้ยำกลายว่าคุณผู้ชมบอกว่าดูเป็นเรื่องน่าเศร้าของการเมืองไทยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้มีอำนาจถ้ามองว่าตัวเองเหมือนจะเสียหรือว่าจะพ่ายแพ้เนี่ยก็ออกกฎกติกาใหม่มาเลย หรือว่ากลับไปใช้กฎกติกาเดิมที่ตัวเองได้ประโยชน์
แล้ว ครับแล้วน่าเสียดายว่าจริงๆแล้วนะต่อให้เขาไม่แก้ไขเนี่ยแล้วเขา ก็ไม่ต้องกลัวว่าเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งเพราะว่าเขามีสวอยู่แล้วเขาอุตส่าห์มีสว backup ไว้แล้วอ่ะ
อืม
เขาไม่ควรที่จะต้องมานั่งในปรับกติกาเล็กน้อยแบบนี้เพื่อให้เขาได้คะแนนเสียงแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาต้องการเก็บทุกเม็ดไง
อืม ครับ ครับอืม
ก็เลยเป็นอย่างนี้
อุดรอยรั่วไม่ให้เสียของ
ใช่ใช่
ครับแต่ก็หวังว่ามันจะไม่เละเทะถึงขนาดกลับไปแก้ไปแล้วมนูญขอไปกลับเป็นบัตรใบเดียวเหมือนเดิมนะ
โอ้โห ฮะฮะผมว่า
ถ้าจะแก้อย่างนั้นคือต่ออายุสวไปเลย
ครับ
นอกสภาก็ไม่ยอม
ง่ายง่ายกว่า
<laughs> คิดว่านอกสภาก็ไม่ยอมนะฮะไปดูพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะครับเรื่องของพูดถึงเรื่องสวพอดีนะคุณนพดลปัทมะอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับชี้ว่าไม่เหนือความคาดหมายนะที่ฝ่ายรัฐบาลผ่านมติไว้วางใจนะครับแต่ว่าประชาชนเนี่ยรอชี้ขาดในการเลือกตั้งครั้งต่อไปอยู่นะครับก็พูดถึงการอภิปรายในครั้งนี้นะครับแม้ว่ารัฐบาลจะมีเวลาบริหารประเทศอีกประมาณสัก8เดือนแต่ถ้าอยู่ครบเทอมเนี่ยจะต้องมีการเลือกตั้งทั่วไปไม่เกินเดือนมีนาคมปี 2566 นะครับ ทุกฝ่าย ต้องทำให้ผลการเลือกตั้งครั้งต่อไปมีความหมายและสะท้อนเจตจำนงของคนไทยส่วนใหญ่น่าเสียดายที่ตามกฎหมายขณะนี้แคนดิเดตนายกของพรรคที่ประชาชนเลือกมากที่สุดอาจไม่ได้ถูกโหวตจากสภาเนื่องจากว่ามาตรา 272 รัฐธรรมนูญกำหนดให้ทั้งสสและสวมีสิทธิ์เท่ากันในการโหวตนายกนี่คือความเท่าเทียมแบบเทียมๆใช่หรือไม่นะครับเพราะว่าประชาชนเลือกสสแต่ไม่ได้เลือกสวอันนี้ไม่สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตย
คุณนพดลก็บอกใครต้องการเป็นนายก ต้องพร้อมให้ประชาชนพิจารณาความรู้ความสามารถและยอมรับในกติกาที่เป็นธรรมและเท่าเทียม ถ้าเป็นเช่นนั้นเงื่อนไขความขัดแย้งจะลดลงเกียรติภูมิของประเทศจะเพิ่มขึ้นบ้านเมืองจะเดินหน้าเร็วขึ้นพรรคเพื่อไทยพร้อมผลักดันการแก้มาตรา 272 ร่วมกันในสภาต่อไป เรื่องนี้จะอยู่ในการพิจารณาของสภาผู้แทนด้วยนะฮะกลุ่มของคุณ
ครับ
ในวาระนี้ใช่ไหมฮะ
สมชัยศรีสุทธิกรแล้วก็กลุ่มเขาได้ยื่นเรื่องเข้าไปก็อยู่ที่ว่าพรรคร่วมจะร่วมกันกดดันสวให้ปิดสวิตช์ตนเองหรือไม่
ครับก็ไม่ถึงขนาดไร้โอกาสสักทีเดียวนะการปิด ให้ไม่ให้สวมีอำนาจโหวตนายกอ่ะ
อ่า
เพราะว่ามันจะไปขึ้นอยู่กับเงื่อนไขวาระของนายกด้วยว่าคุณเหลือวาระอีกเท่าไหร่แน่
ครับ
ถ้าเหลือปีกว่าเนี่ยเผลอๆเนี่ยผมคิดว่าสวจะยอมก็ได้
อืมอืมฮะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ต้องไปดูเพราะว่าสวเองก็คงจะอยากมีหน้ามีตาต่อมั้ง
แสดงสปิริต ก็คือแสดงสปิริตว่า ไม่ต้องทำหน้าที่หลักแล้วนั่นก็คือโหวตนายกแต่ว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยยังได้
อ่าฮะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม แล้วรายได้ดีกว่า ไอ้เงินซึ่งไอ้แค่แสนบาทต่อเดือนอะไรนั่นด้วยนะคือผมพูดถึงรายได้อย่างเป็นทางการนะ
อ่า
ฮะ
ซึ่งมันน่าเศร้านะ
แล้วไม่มีรายจ่ายเหมือนสสนะ
แล้วคุณชูวัฒน์ตอนแรกที่เห็นตัวเลข100,000ผมรู้สึกโอ้โหมันได้แค่นี้เหรอวะ อุตส่าห์ ยอมขนาดนั้นเนี่ย
อุตส่าห์ทำขนาดนี้ <laughs> ได้แค่นี้เองดู
ไปประกอบอาชีพอื่นดีกว่า
<laughs> นะฮะอ่ะ
แต่แสนหนึ่งนี่มันเป็นรายเดือนไงมันจะมีกล้วยรายครั้งอีก
อ๋ออาจจะมีมากกว่านั้น
ตามข่าวนะ
นะตามข่าวนะฮะครับ พรุ่งนี้นะฮะ 26 กรกฎาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ปีถ้านับจนปี 2565 นี่ก็อายุครบ 73 ปีแล้วนะครับปรากฏว่ามีเครือข่ายคนเสื้อแดงครับก็ อวยพรปีใหม่ก่อนที่ถึงวันเกิดคุณทักษิณนะครับไปจัดกันที่บ้านสวนกลางไพรอำเภอปักธงชัยนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับนำโดยคุณพายัพ ชินวัตรนะ
ใช่ครับคุณแป๊บชินวัตรเป็นเขา ไปที่พื้นที่ด้วยนะครับไปร่วมกิจกรรมที่ทำกับเครือข่ายคนเสื้อแดง
ครับ อืม
20 จังหวัด
อืม
ในภาคอีสานนะฮะก็อันนี้คือเป็นโครงการครอบครัวเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั่วประเทศ
ครับ
คุณพายัพเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าน้อยครั้งที่ปรากฏตัวขณะนี้ต้องรักษาอาการป่วยทำให้ทิ้งการเมืองและไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนี่คุณพายัพนะฮะ
อืม
แต่ก็มีพรรคพวกที่รู้จักคุ้นเคยแวะเวียนมาหาขอคำปรึกษา นะฮะถามสารทุกข์สุขดิบนะครับทั้ง ร้องขอฝากเนื้อฝากตัวต้องการเป็นผู้สมัครนะฮะนั่นคือก็คุณพยัพก็ได้พูดคุยกับคนในพื้นที่
ครับ มวลชนมากันเยอะนะครับ400 กว่าคนร่วมกันอวยพรวันเกิดให้กับคุณทักษิณแล้วก็ปรากฏว่าคุณทักษิณมีเซอร์ไพรส์นะครับโฟนอินมาจากดูไบพูดคุยกับครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็มีการเป่าเค้กวันเกิดร้องเพลงอวยพรวันเกิดวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 73 ปีนะแต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่สิ่งที่คุณทักษิณพูดนี่แหละนะครับช่วงหนึ่งบอกว่าขอให้ ความสุขทั้งหลายมีกับทุกท่านมีสุขภาพมีกำลังใจในการต่อสู้กับรัฐบาลที่ตะแบงเก่งทั้งที่ประชาชนไม่เอาก็ตะแบงอยู่แบบนี้น่ากลัวมากประเทศนะครับผมคิดว่าเลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนตัดสินลงโทษได้อย่างชัดเจนผมมั่นใจว่าเพื่อไทยทำได้ปีที่แล้วพวกเราจัดงานวันเกิดทุกปีปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะปีหน้าผมหมายถึงคุณทักษิณนะฮะเจอกันที่เมืองไทยก็แล้วกันเมื่อกลับไปจะกลับไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนทุกจังหวัดทุกอำเภอฮะ
โอ้ เราไม่ได้ปล่อยคลิปใช่ไหมฮะ
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
โอเคผมแค่เช็คดูโอเคมีความไม่พอใจมาจากทางคุณเสกสกลนะฮะพนักท่านเสกสกลอัฏฐาวงศ์ ผมไม่ได้ประชดนะฮะแต่ว่ามันเป็นความไม่พอใจจริงๆท่านเสกสกลท่านบอกว่าอย่างนี้ท่านได้ดำรินะฮะว่า ท่านได้พนักท่านเสกสกลท่านได้ดำริว่า
เดิมพันด้วย
อ่า
100 บาทเอาขี้หมากองเดียว
ผมแต่ว่าวิธีการอ่านข่าวของผมเนี่ยบางทีผมชอบสแกนไปแล้วอ่านแค่แบบบางส่วนนะ
อ่าฮะ
ดำริของท่านเสกสกลท่านบอกว่า สามารถกลับมาได้ตลอดเวลา
อืม
แต่หากต้องมารับโทษตามกฎหมายและ เข้าคุกเท่านั้นอย่าหวังว่าจะได้กลับมาโดยไม่รับโทษใดๆเพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายนะฮะ
อืม อืม ครับ
อ๋อก็คุณเสกสกลเขาก็พูดถึง คดีความต่างๆที่คุณทักษิณมีอยู่
จริงคุณหมอวรงค์ก็พูดคล้ายๆคุณเสกสกลนะออกมาโพสต์บอกว่าถ้าจะกลับมาได้แต่ว่าต้องเข้าตามกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยบอกว่าจะกลับประเทศมาตั้งแต่ ปีที่แล้วปีนี้ไม่กลับมาทีนี้จะบอกว่ากลับมาปีหน้าเดี๋ยวก็ไม่กลับมาอีก
ครับ
นะ
คุณพานทองแท้ได้โพสต์ใน Facebook ด้วยนะฮะ
อืม
บอกว่าพรุ่งนี้ก็โพสต์ตั้งแต่ คือโพสต์วันนี้สิพรุ่งนี้เป็นวันเกิดครบรอบ
ครับ
73 ปีของคุณพ่อ เวลาผ่านไปเร็วมากมากคุณพ่อเป็นนายกตั้งแต่อายุ 51 ปีดำรงตำแหน่งอยู่แค่ 5 ปีก็โดนรัฐประหารในปี 49 ซึ่งผลพวงจากรัฐประหารคราวนั้น ทำให้ประเทศไทยติดหล่มการเมืองนะฮะคลิปปล่อยคลิปนะฮะคุณโอเขาปล่อยคลิป
อืม
นี้ถือว่าเป็น teaser
อืม
นะฮะส่วนตัวเต็มเดี๋ยวจะ ให้มีการติดตามกันได้ทาง เพจ
พรุ่งนี้
อ๋อ
ทักษิณ Official
อันนี้เป็นคลิปจาก Facebook คุณโอ๊ค
ก็ทุกเรื่องทุกครั้งที่มีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะผมก็ถามคุณชูวัฒน์ว่า เดี๋ยวนะฮะมันมีสูตรประเภทที่คุณทักษิณจะกลับมาแล้วมีอะไรพิเศษแล้วไม่ต้องติด คุกติดไหลแบบมันคือมัน super deal mega deal อะไรอย่างงี้ไหม
ก็ยากผมคิดว่าในความเป็นจริงนะเพราะว่ามันมีกฎหมายอยู่เสร็จแล้วก็คุณทักษิณก็ยืนยันที่จะยังรักษากฎหมายรักษาคือแปรเนี่ยเพราะนั้นตัวนี้เป็นเรื่องยาก ก็ต้องมีสูตรบางอย่างที่ต้องเริ่มต้นเรื่องการปลองดองเอาเข้าจริงๆนะฮะในอดีตเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายกันทั้งนั้นแหละตอนที่คุณพลเอกเปรม ตัดสินใจนิรโทษกรรมให้กับสงครามกลางเมืองใช่ไหมคนที่
อืม
ในต่างๆเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายกันทั้งนั้นแหละมันก็เริ่มต้นคุณจะสตาร์ทประเทศได้เนี่ย คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่าที่ผ่านมามันผิดกฎหมายเพราะมันผิดกฎหมายจริงหรือถูกทำให้ผิดกฎหมายด้วยการ
ครับ
กลั่นแกล้งกันทางการเมือง
ครับ
ถ้าคุณเคลียร์ตรงนี้ได้และคุณ ทำให้คนยอมรับได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าการเริ่มต้นใหม่จริงๆเรื่องปรองดองเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งจะมาพูดกันหรือว่าอยากจะพูดกันนะ
อืม
ประยุทธ์เนี่ยทำไอ้คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมันตั้งแต่8 ปีที่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ทำสักทีหนึ่งจนวันนี้ลืมไปเลยแล้วก็ทำลืนทำเนียนหลังจากที่ตัวเองครองอำนาจได้เบ็ดเสร็จถาวร
อืม ครับ
ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องปรองดองอีกเลยแต่ว่าเรื่องปรองดองมันไม่ใช่เรื่องคุณทักษิณอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศด้วยมันเป็นเรื่องบรรยากาศการลงทุนด้วยมันเป็นเรื่อง
อืม อืม
คือตอนนี้มันก็รู้ว่าประเทศนี้รอวันที่ระเบิดมัน ที่วางอยู่ใต้พรมมันจะปะทุขึ้นอ่ะ
ครับ
เพราะนั้นไม่มีใครเขาจะมาทำอะไรกับบ้านเมืองนี้หรอก
หลายคนก็พยายามพูดอยู่ว่ารูปแบบการกลับมาจะเป็นยังไงนะคุณทักษิณก็บอกว่ายังพอที่จะช่วยเหลือประเทศได้แต่ว่าช่วยในรูปแบบไหนอย่างปัจจุบันนี้ที่ช่วยเนี่ยอาจจะผ่านทางกลุ่มแคร์ใช่ไหมที่มีการเสนอความเห็นแนวทางต่างๆนะครับทีนี้ก็มีการพูดถึงในลักษณะ ที่น่าสนใจหลายอย่างเหมือนกันนะอันนี้ต้องติดตามว่าพรุ่งนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือเปล่าเพราะว่าครบรอบ 73 ปีคุณทักษิณนะครับ ไปดูคุณชัชชาติกันบ้างครับภารกิจคุณชัชชาติแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับหลังจากที่ออกมา ปฏิเสธแล้วนะว่ากับกรมชลประทานเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งกันนะครับก็ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าจะไป หารือความร่วมมือกับกองทัพครับเพื่อที่จะ ขุดลอกคูคลอง
นี่ไง
ลาดพร้าว
ต้องพึ่งพาทหารทหารทำได้ทุกอย่าง ขุดลอกคูคลองนี่สำคัญที่สุดคุณชูวัฒน์ถ้าน้ำจะไม่ท่วม ขนาดชัชชาติเนี่ยมนุษย์แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีเนี่ยยังหนีไม่พ้นการพึ่งพาทหารซึ่งแข็งแกร่งกว่า ในการขุดลอกคูคลองนะ คือ มันต้องมี manpower คุณชูวัฒน์มันเหมือนน้ำท่วมหนักอะ
ผมก็เข้าใจแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดให้อิสระกับคุณชัชชาติจริงๆแล้วมันเป็นประเทศที่พลเรือนมีอำนาจเหนือทหารนะสิ่งที่คุณชัชชาติจะตั้งคำถามเนี่ยก็คือว่า ทหารยุ่งอะไรด้วย
อ้าวนี่เขาไปขอ
นี่ไม่ใช่กิจการทหาร
เดี๋ยวอันนี้เขาไปขอความช่วยเหลือเดี๋ยว
อ้าวแล้วขอความช่วยเหลือทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาไออุปกรณ์ที่ขุดลอกคูคลอง แล้วคนเหล่านั้นน่ะไปให้กับกทม
ครับ
ถูกไหมถ้ากทมมีอุปกรณ์เหล่านั้นกทมจะใช้ทหารไหม
อืม
ทหารยุ่งอะไรด้วย
ครับ
นะเดี๋ยว
ถ้ามีอำนาจมีงบประมาณเพียงพอ
ถูกฮะ
คุณชัชชาติเขาบอกอย่างนี้นะโอเคเขาบอกว่า พอ อ๋ออย่างนี้ พลเอกประยุทธ์ได้ช่วยเหลือเต็มที่อันนี้ก่อนพลเอกคุณชัชชาติบอก <laughs> โดยได้สั่งให้ผบ.ทบ.แล้วก็แม่ทัพภาคที่1และกรมกิจการพลเรือน ช่วยกทมใน4ด้านก็คือเก็บขยะหน้าโรงสูบน้ำขนาดใหญ่และก็เก็บขยะบริเวณตะแกรงที่มีปัญหา แล้วก็วันนี้เนี่ยเริ่มแผนการขุดลอก คูคลองเพิ่มเติมนะครับคลองลาดพร้าววันนี้นะฮะเพราะที่ผ่านมาปัญหาที่2คลองหลักคือคลองลาดพร้าวแล้วก็คลองแสนแสบโดยคลองลาดพร้าวมีปัญหาเรื่องความตื้นเขินน้ำไหลเข้านะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาช่วย นะก็แต่คุณชัชชาติเขาเป็นคนที่ชอบประสานได้รับ
ประสานงานก็แกก็รู้ความเป็นจริงว่า
แมนพาวเวอร์จาก ใช่ไหม กระทรวงยุติธรรมก็มีเหมือนกันส่งนักโทษมาก็เหมือนกันมัน
ใช่แต่คือผมว่ากรณีแบบนี้เนี่ยนะฮะมันต้องดูโครงสร้างของทั้งหมดอ่ะจริงๆอุปกรณ์เหล่านี้และการช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรไปถึงมือทหาร
อืม
มันไม่ใช่กิจการทหารแล้วมันก็กลายเป็นไปเสริมพรอพากันดาทหารและทำให้ทหารเข้ามามีโอกาสในการยุ่งการเมืองมีความชอบธรรมในการยุ่งการเมืองมากขึ้นเพราะทุกคนต้องใช้ทหารนี่
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดอุปกรณ์เหล่านี้และคนเหล่านี้สรรพกำลังเหล่านี้มันไปอยู่ที่กรมบรรเทาสาธารณภัยเป็นรัฐบาลกลางและกทมขอความร่วมมือ
อืม
อย่างนี้มันโอเคมันถึงจะเป็นระบบที่มันเสถียรไง
อืม
มันไม่ใช่เป็นระบบที่เพี้ยนแบบนี้
เป็นรูปเป็นทางมากกว่า
ครับหรือว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยคุณอัศวินที่เขามีการปรับเปลี่ยนระบบกันก็คือให้เอกชนประมูลแล้วก็ไปขุดลอกคูคลองแล้วมันมีการตรวจสอบที่มันชัดเจนเนี่ยมีงบประมาณที่เพียงพอแบบนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ต้องไปยุ่งกับกองทัพอะไรเลย
ก็ใช่แต่ว่าที่ผ่านมามันก็อย่างที่ว่าแล้วก็มันที่ผ่านมาอาจจะอ่อนประสาทสัมพันธ์ก็ได้สมัยคุณอัศวินแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยเห็นบทบาทของเอกชนแต่นี่มันเป็นการขุดลอกลาดพร้าวไอ้คลองลาดพร้าวนะซึ่งเป็นคลองใหญ่
อ๋อ ใช่ ทั้งคลองครับใหญ่ฮะ
พูดถึงคลองเนี่ยพูดถึงการระบายน้ำคุณชาติเขาบอกว่าเรื่องที่ต้องเพิ่มเข้ามาคือปรับปรุงประสิทธิภาพของคลอง จริงๆแล้วอุโมงค์ระบายน้ำระบายได้ประมาณ 10% ของสิ่งที่กทมต้องระบายออกเพราะหัวใจหลักอยู่ที่คลองจุดที่เกิดน้ำท่วมก็คือจุด ที่คลองยังไหลไม่ได้ดียุทธวิธีหลักที่ต้องทำคือปรับปรุงประสิทธิภาพคลองขุดลอกคลองมีตัวดันน้ำ เพื่อให้คลองสามารถดันน้ำไปถึงอุโมงค์แล้วก็ถึงแม่น้ำได้
อืม
ต้องไล่น้ำลงไป
ครับครับ
นะก็แต่ว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเราก็เป็นเมืองซึ่งมีแต่ขุดอุโมงค์นะฮะ
อืมอืม
ขุดอุโมงค์งานก่อสร้างมันเยอะมากเต็มเมืองเลย
ฮะฮะ
ก็ไม่รู้มันช่วยได้มากแค่ไหนมันก็ช่วยได้บ้าง
คือมันขุดไปแล้วอ่ะยังไงมันก็ต้องใช้ให้เต็มประสิทธิภาพ
ไม่แต่ตอนขุดอุโมงค์นะคนที่เขาใช้ถนนนะเขาก็ถามว่านี่ขุดอะไรวะเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันอ๋อขุดอุโมงค์อีกหน่อยจะได้น้ำไม่ท่วม แต่ว่า
อืม
ในขณะที่ขุดเนี่ยนะน้ำมันก็ท่วม
อ่า
ฮะ
พอขุดเสร็จเนี่ย น้ำก็ยังท่วมแต่อาจจะท่วมน้อยลงนิดนึง
อืมอืมนะ
แล้วไม่รู้เจอไหมหอกอ่ะ
แต่ว่าอันนี้คือคุณชาติเขาก็รับมือกับทุกอย่างนะตอนนี้
ฮะฮะ
เจอคนวิจารณ์
เจอแต่มันก็เสี่ยงดราม่าเยอะจริงๆนะเช่น
ใช่
ใช่ใช่
แบบไปพูดอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นโดนแซวเรื่องไปโดนเสี้ยมอะว่าไปขัด
กรมชล
ไม่แต่ว่ากิจกรรมการเมืองไทยตอนนี้แค่ใส่ชุดผิดแล้วก็ชมคนผิดคนก็โดนหาเรื่องได้มัน
แย้งกับกรมชล
อ่าฮะ
ไปมันแบ่งขั้วกันหนักเหมือนกัน
ครับครับ คือหลายคนก็บอกว่าเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานกทมหรือว่าเรื่องน้ำท่วมเนี่ยยังคงมีอยู่นะแต่โอเคมันอาจจะน้อยลงแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเราเห็นข้อมูลที่มันชัดเจนมากขึ้นเห็นความจริงมากขึ้นคุณชัชชาติอธิบายให้เราเข้าใจมากขึ้น
ผมแค่รู้สึกว่า2-3 วันที่ผ่านมาน้ำมันท่วมน้อยลงเพราะบังเอิญเนี่ยฝนไม่ตกตามกรมอุตุคาด ค
อ๋อื
อ ก็ บางทีมันแค่อยู่ที่
ไม่แต่
ฟ้าลิขิตไงมัน
อ๋อเหรอ
ไม่ตกหนักเท่าช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
อ่า อืม
ใช่ใช่มันวันนั้นมันหนักจริงใช่ไหมฮะแล้วก็คุณชาติเองก็บอกว่า เพิ่งครั้งแรกที่เจอหนักขนาดนี้แต่ว่า
อ่าใช่ใช่
ผมคิดว่าต่อให้มันหนักและต่อให้มันท่วมหนัก
อืม
ให้มันมากกว่าผู้ว่าคนก่อน
อืม
ผมว่ามันก็ได้ใจชาวบ้านไปละชาวบ้านก็รู้ว่าเต็มที่ละเท่าที่มีแล้วก็การสะสมความรู้เยอะๆของคุณชัชชาติตั้งแต่เรื่องไปตั้งแต่ปลายตั้งแต่บนถนน
อืม ครับ
ท่อระบายน้ำ
อืม
ไปจนถึงท่อหลักไปจนถึงคลองไปจนถึงอุโมงค์เนี่ย
อืม อืม
ผมว่าคุณชัชชาติน่าจะกำลังพยายามจะขมวดทั้งหมดและเห็นปัญหาโดยภาพรวมทั้งหมดอ่ะ
อืม
น่าจะอย่างน้อยผมเชื่อว่าใน1เดือนที่ผ่านมาน่าจะเป็นประโยชน์มากสำหรับการวางแผน
ครับ อืม
ปี2ปี3เนี่ย มันน่าจะได้เห็นการเปลี่ยนโครงสร้างของการระบายน้ำจริงๆ
คือ ถูกคือคุณชัชชาติเนี่ยเขาทำแตกต่างจากผู้ว่าคนอื่นพอสมควรคือ เขาทำในสิ่งที่หลายคนที่วิจารณ์เขาเรียกว่ารำวงเนี่ย
อืม
เยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะไม่หา solution
ใช่
อืม
คือความเป็นนักคิดที่เป็นนักวิชาการกึ่งวิศวกรอะไรที่เขามีอยู่ตรงนั้น
ผมเชื่อว่า
อ่าฮะ
เนี่ย เขาต้องแก้ปัญหาที่เขารำวงแล้วเขาเห็นนะ
อืม
ใช่
เขารำวงจนคนเห็นปัญหาแล้วถ้าเกิดผ่านไปอีกปีหนึ่งแล้วปัญหายังเกิดขึ้นเนี่ย
ยังลำวงอยู่เนี่ยผมว่าโดนแน่
อ่า
ไม่คือมันต่างกันนะสมมติผมเป็นผู้ว่าแล้วผมบอกว่าก็ฝนมันตกหนักคุณจะให้ผมทำอะไร
อ่าอ่า
ผมก็ไม่ต้องหา solution ไงแต่แกดันพยายามที่จะบอกว่ามันมี solution
อ่า
ฮะ คือ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแกต้องหา solution ให้ได้
โดยสไตล์นะถ้าเกิดคุณเห็นตอน บ่อนไก่
อ่า
ไฟไหม้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
คุณชัชชาติเนี่ยไปรำวงอ่ะไปดูไปเยี่ยมคุณจะเรียกว่ารำวงก็ได้นะผมไม่ได้มีความหมาย
อืม อ่า
ไม่ได้ว่า
ลบนะ ก็ survey อะไรต่างๆแต่
survey เราคงคือ survey
ปรากฏว่าอาจารย์
ทวิดา
อดีตทวีดาเนี่ยก็ลงไปดูแล้วก็มองมันทั้งระบบว่าจะมีบ้านพักกี่หลังใช่ไหมในเขตกลางเมือง
อืมอืม อืม
อ่า
กี่หลังเขตชานเมืองกี่หลังที่จะรองรับ
อ่า ครับ
แล้วก็จะมีระบบป้องอะไรยังไง
อ่า
มันมีคนเข้าไปวางแผนอีกทีหนึ่ง
อันนั้นสำคัญ
ซึ่งอันเนี้ยสำคัญ
อ่า
แล้วคุณดูเรื่องของบ้านนะฮะ
ครับ
สิ่งที่คุณชัชชาติทำเนี่ยนะก็ไปเยี่ยมคลองตรงคลองเตยจำได้ไหมเสร็จปุ๊บก็มีอาจารย์เกษราอาจารย์ยุ้ยเนี่ยนะก็เข้าไปดูไปวางแผน
อืมอืม อ่า ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันผมก็เชื่อว่าลำวงไปเถอะคุณชัชชาติลำวงไปสร้างการมีส่วนร่วมและ
อืม อืม อ่า
normalize ปัญหาความขัดแย้ง
ใช่
ขัดแย้งไปดิไม่เป็นไร
แต่ค่อยๆหา solution ด้วยนะ
อ่าอ่า
แล้วก็มีทีมทำ solution
เพราะคนจะคาดหวังว่าจะมี solution
ครับครับ
แม้กระทั่งเรื่องน้ำท่วมซึ่งหลายคนก็ไม่แน่ใจว่ามันมี solution
โอ้แต่แกก็ตามงานด้วยเหมือนกันนะเพราะว่ารองผู้ว่าหลายคนบอกว่าเนี่ยอาจารย์ชัชชาติก็ถามอยู่เหมือนกันว่าเรื่องนั้นไปถึงไหนเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับอ่ะปิดท้ายเบรกนี้กันที่เรื่องของงบประมาณกันนิดนึงครับ
แต่ว่า ครับ
เขากำลังดูอยู่เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วกองทัพอากาศเนี่ยจะมีการชงเรื่องเพื่อสั่งซื้อเครื่องบินรบ F-35A อีก 13,800 ล้านหรือเปล่านะครับเพราะว่าคุณโจยุทธพงศ์จรัสเสถียรพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ออกมาบอกแบบนี้นะครับว่าจะมีการพิจารณางบประมาณปี 66 ของกระทรวงกลาโหม 3 เหล่าทัพเลยนะครับทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศปีนี้จะมีรายงานการพิจารณาต้องจับตามองเป็นพิเศษก็คือที่กองทัพอากาศนั่นแหละในการสั่งซื้อเครื่องบิน F-35A นะครับก็ เรื่องงบประมาณกองทัพนี่ยังคงต้อง ดูกันต่อไปนะฮะว่าสุดท้ายแล้วจะสวนกับกระแสสังคมหรือเปล่าที่บอกว่าควรเอา งบประมาณส่วนนี้ไปทำงานที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม
สวนอยู่แล้ว
ช่วยเหลือคุณภาพชีวิตของประชาชนดีกว่า
สวนอยู่แล้ว
ฟันธง
ซื้อมาโดยไม่มีอาวุธก็ยังซื้อก็รู้ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นการซื้อเพื่อจะไปรบรากับใคร
ครับครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าโอ้โหนี่ คุณปื้มกำลังดูแลนดาวมีเรื่องกัญชาด้วยคุณปื้ม
อ๋อดีจะได้คอมเมนต์
ช่วงหน้าคุณปื้มจะพูดมากเป็นพิเศษเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
ครับครับ